สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมแตมมี่ตังเองครับ วันนี้ก็อยู่เกม Resident Resident Evil สี่นะครับผม หลังจากเดิมจบ part ที่แล้ว สี่ตอนนี้ part ที่สี่นะครับผม ผมข้ามแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมรีบ โอเคหลังจากที่เราสู้ปลา ปลาปลาปลา ปลาอะไรวะก็ลืมไปแล้วไอ้เหี้ย ถ้านี้ผมจะรีบอัดรีบอัดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปต่างจังหวัดมีธุระที่ต่างจังหวัดนะฮะก็อาจจะจะทำคลิปนี้ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวผมรีบเลย เอาละ เย่โอ้ย bro หัวขาดเลยเลยไป เด็ดหัวออกมาสวย ไปเลย เจ็บ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ มีว่าเสียงดังเกินโอเค ไปลุยกันต่อ อ๋อกล่อง เจอระเบิดกูเนต ข้ามสะพานไป ก็ ลง ลงได้เชือกอือ โอเค ต้องมีของนั่นไงของ ยิงเลยก็รีโหลด ไปเนล เออมันปลาขวานมา นี่ไม่นี่พ่อหนุ่ม ลงมา โอ้ตายด้วยโอเคไป ได้เงิน อ๋อกระสุนแดงโอเค ลง อืม อันนี้เราต้องยิงโซ่โซ่ให้หลุด เพื่อจะต่อสะพานให้โอเค รีโหลด ขึ้น สวย อืม ข้ามสะพานรัวๆโอเค ก็เจอนี่ ไม่มีเลยว่างเปล่าโอเคขึ้นมาได้ ขับกันโยกกับคันโยกปุ๊บ เอาน้ำออกโอเคน้ำออกเรียบร้อย เพราะว่าวันนี้ผมจะอัดแบบเร็วๆวันนี้ผมอาจจะเร็วๆหน่อยนะเล่นแบบเร็วๆเพราะว่า ผมจะรีบไปเตรียมเสื้อผ้าเตรียมเสื้อผ้าเพื่อไปต่างจังหวัดนะครับ อืมอย่าเพิ่งมาไอ้เหี้ยมาเหี้ยอะไรตอนนี้ มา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 ลงไปก่อนไอ้เหี้ยลงไป แค่นั้นแหละจบปะ เล่นน้ำ เล่นน้ำเย็นเปล่าขออากาศเย็นจัด ไป เฮ้ยมีมีของตรงนี้ปุ๊บโอเค reload อ่ะ เจอแหวนอ่ะขึ้นบนก่อนเดี๋ยวเราขึ้นบนก่อนเช็คก่อนว่ามีของหรือเปล่า ยาเขียว ผมมีโอ้อย่าเพิ่งเก็บไว้มาลง โอเค ไป ไม่เป็นไรว่างเปล่าปะ คุณได้เก็บเราได้เก็บชิ้นส่วนของนี้แล้วโอเค ประตูเปิด ก็มีโทรมาขอข้ามแล้วกันอันนี้ โอเค เจอหีบ เจอ แกะโอ้ข้างๆเขาเยอะเลยโอ้เรือไปเลย เรียบร้อย ขึ้นสะพานโอเค ขึ้นสะพานเรียบร้อยแล้วก็ save อ่า save ไว้ก่อนเพราะว่า โอเค save ร้อยเอาละพ่อค้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพ่อค้า เราจะเช็คของก่อนนะฮะว่ามีอะไรเปล่า เงินโอเค ไปแค่ได้ละไปพวกเขามาแล้วของขาย
Got a selection. What are you selling?
อะไรขายหรือเปล่า
Is that all, stranger?
เม็ดเขียวแหวนหนึ่ง
Is that all, stranger?
เพชรสามโอเค
What are you buying?
อัพ โอเค shotgun
Thank you. What are you buying?
อยาก shotgun บรรจุ ไม่กว่าว่าเราจะไม่เราไม่จำเป็นที่จะอัพมันเพราะว่า
What are you selling? What are you buying?
เราไม่ค่อยจำเป็นสไนไม่เราใช้ rocket launcher ไม่ เอาไป
Is
อ่ะซื้อสเปนหน่อยสักขวดหนึ่งก็ยังดี โอเค โอเค ถือปืนกลเรียบร้อยไอ้ถือปืนกลไว้เตรียมไว้เลย ไป เปิดประตู จะหาย ฉีดเลยโอ้ยาเขียวพอดีผสมเลย อ่ะ วางไว้โอ้โห เฮ้ย ลืมรีโหลดลูกซอง โอเคไป พร้อมกับเจอกับตัวใหญ่มา เอาละ เดินมาถึงแล้ว อ้าวประตูปิด คันโยกโอ้โหปิดสองทาง อะไรกัน เอาแล้วดึง ลากเรียบร้อยอ่ะ
¡Usa los músculos! ¡Rápido, apúrense!
อืม โคตรพยายามกันเลย แล้วเรียบร้อยเชือกหลุด แล้วโอ้โหยักษ์นี่ เรียบร้อยต่อย โอ้โหทุบ โอ้โหเตะ โอ้โหจับอืม อืมเหยียบ มา เฮ้ยโอ้โหหลบ อย่าละ ต้องสู้กับมัน อือเกือบละเกือบละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหต้นไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมีระเบิดไหมระเบิดสักลูกนึงก็ยังดี อืม โอเค ไม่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 เราจิกนี่ทำไมเราเออ ขึ้นขึ้นหลังมัน ก็ ปาดมันอืมปาด อืม โอ้ อ่าแย่ละ มีหมาป่าช่วย
Hey, it's that dog.
เฮ้ย นั่นหมาที่ฉันช่วยนี่ เรียกเสียงให้อืม อย่าทำไรหมา หมาเราอุตส่าห์มาช่วยมาเดี๋ยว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 หมามาแปลกเดี๋ยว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  อันนี้ไม่ใช่หมานะอันนี้คน เฮ้ยยาเฮ้ยผสมกัน ไหนๆก็ไหนละเออผสมไว้ อืมหลบ หลบไปไกลเลย รีโหลด โอเค มา มา ขึ้นไปปาดมัน อืมอืมโอ้โหรัว โอ้ ป่ายากนะ อืมเดี๋ยวมียาเมื่อกี้โอเค มานี่มาทางนี้ทางนี้ โอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้จะเตะเมื่อกี้จะเตะฮะเมื่อกี้ เรียบร้อย reload สวย ขึ้นไปปัด ตีตีรัวๆตี เรียบร้อยตาย อ๋อ เชี่ยกว่าจะตาย อือหือ คิดว่าเราจะทับตัวเราที่ไหนได้ไปเรียบร้อยโอเค ตูเปิด ไหน โอ้ หมื่นห้าโอเค กระสุน โอเคได้เงินได้กระสุนคือ ได้กระสุนคืนอยู่ก็ยังดีอ่ะ ไหนดูซิ มีของอะไรหรือเปล่า เพชร shotgun โอเค กระสุน shotgun ก็หายยิงทิ้ง reload โอ้โหว่างเปล่าว่าไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยว่างเปล่าอย่างงี้นะ ฮึบ ข้างในมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี เอาเงินโอเค หืม มองไกลนี่เห็นเลย เราพกจริงนี่แหละไม่ไม่ใช้หรอก เอาไปพกแหละไปพกอะดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะมีระเบิดปะอ่ามีอยู่โอเค มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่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  ตรงอย่างนี้นี่ ฮึบ เรียบร้อย ตายเปล่าไม่รู้นะ โอเคตายสองเรียบร้อย เก็บเงินมา โอเค เอาละ เรามาที่โบสถ์เรามีที่โบสถ์แล้ว เช็คของก่อนว่าเรามีอะไรหรือเปล่า มีไฮ มีของอยู่ตรงนี้ปึ๊บได้ระเบิดแฟลช ไหนมีอะไรอีกเปล่า ไม่มีโอเค ขึ้นบนได้ไป อ๋อตัวนี้ปิดด้วยเหรอ จัม จัม อ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนไปมีของเช็คมีหายอยู่ฟันเลย ระเบิดไฟเงินเก้าร้อยโอเค คุ้มไม่ได้เก้าร้อยนะฮะ เอาละโอ้ยไขปริศนา อ่า
โบชีนะ โยคุนิสกานาเอเดคุนิเก บอกตัวเองเถอะพูดอย่างดังเลย
โอเคปริศนาเรียบร้อย
แล้วกูมา
เอาละ
Extreme
เปิดประตู
ส่ง
เช็คซิว่ามีใครไหม
Ashley.
อาเชลี่
Don't come!
ออกไป
Hey,
เฮ้ย
take it easy.
ใจเย็นสิ
No!
ไม่
Get away!
ออกไป
Calm down.
ใจเย็นนะ
Everything's going to be just fine.
ฉันไม่
กูก็ชอบนะแต่กูไม่ได้เล่น
ประมาณนี้
บ่อย
My name's Leon.
ฉันชื่อลีออน
I'm under the president's order to rescue you.
ฉันมา ทำตาม ประธานาธิบดี
เนี่ย
What?
ฮะ
เพลินดิ
My father?
คำสั่งพ่อ
That's right.
เก่าแม่ง
ใช่
And I have to get you out of here. Now come with me.
เดี๋ยวจะพาเธอออกมา ข้ามครับแค่นั้นแหละ
ก็อารมณ์มันขับชนอันนี้มันไม่มีศัตรูนี่
แค่เลยแหละ
Wait.
ไม่มีศัตรูเออขับ
โอเคโยนไปก่อน โยนไปก่อนอืมจะอะไร
เย็ดเท่ยกล้อไอ้สัตว์
ไม่ต้องไปใจครับเพราะเสียงพี่ผมมา เอาละเปิด ยาเขียว เอาเก็บไว้เหมือนเดิมเลยเอ้ยผสมผสมได้ด้วยหรือ
ถือได้ที่
อืม
Follow me.
มา
Crazy Delivery
ลง อึ๊บ โอเค ไป
Extreme
โอ้ไม่นึกว่าจะเอา
I'll take the girl.
Who are you?
เกมเลย
If you must know,
ฉันคือผู้ใหญ่
my name is Osmund Saddler, the master of this fine
ฉันผมผม ชื่อไบเดนออนเซตเลอร์
เฮ้ยมีตรงนี้ด้วยเหรอไม่เคยเล่นนี่
ดี
religious community.
อ่ะ
ดีละ
What do you want?
แกต้องการอะไร
To demonstrate to the whole world our astounding power, of course.
การ หยุดที่แกไปเหรอ
No longer will the United States think they can police the world forever.
กูว่าอยู่ว่ามันขึ้นตรงไหนกูเคยเห็นใน
So,
ขึ้นได้
จริง
we
แล้ว
ต้องไปตรง แดงๆแล้ว
kidnap the president's daughter in order to give her our power
แล้ว ได้ที่นายจะหนีออก จากที่นี่ได้มัน
and then
ตีก็
send her back.
No.
เดี๋ยวนะ
Leon,
นอน
I think they shot something in my neck.
นอนในคอเจ็บ
What did you do to her?
ๆแกต้องการอะไร
We just planted her a little
ต้อง เกินอะไรเงินเหรอ
gift.
อืม
Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father.
โอ้จริงด้วย ต้องการ ให้ แกนี่นะ ของพ่อแกนะ
<laughs> But before that, I thought I might bargain with the president for some donation.
เราล่ะ ไม่มีทางที่หนีออกจากที่นี่ได้หรอก
Believe it or not, it takes quite a lot of money
ยิง ก็ให้
to keep this church
ผล งานของฉัน
up and running.
น่ะ
Faith and money will lead you nowhere, Saddler.
แกต้องการเงินแค่นี้
Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift.
โอ้เสียเวลา อีกครับเจอเจอกันพัฒหน้าครับ
กูเคยตีจักรยาน
ไปแล้วสวัสดีครับผม
มันแบบว่ามันเบรกแบบแน่นมากอะเบรกแทบจะตีลังกาแล้วกูเลยลองกลับเร็วๆตอนสมัย